หาเงินวันละ 3,000 บาทจากการเทรดสดในกลุ่ม TraderTan ทำอย่างไร มาดูกัน สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำกลุ่ม ปิด Telegram นะครับว่า ในการเทรดสดในกลุ่ม Telegram เนี่ยผมเทรดแนวไหนยังไงดูวิธีการยังไงก็จะมาโชว์ real life ให้ดูนะครับก็เทรดสดโชว์เลยฮะว่าได้จริงเท่าไหร่ได้เสียเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ คนที่จะเข้ากลุ่ม Telegram นะทุกคนก็ อย่าลืมเผื่อไม้ลากไม้ซอยด้วยนะ ในการที่เราจะมาจอยร่วมกันนะฮะก็ จะสนุกขนาดไหน ลองมาติดตามชมแล้วกันนะครับไปดูกัน ทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มเทรดสดกับเพื่อนๆในกลุ่ม Telegram นะครับก็มาดูกันว่าผมจะเทรดแนวไหนอะไรยังไงมาดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เทรดสดในหลายสัปดาห์ <laughs> นะไม่ได้อะไรมากก็คือเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเนี่ยก็คือจะไลฟ์ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นปุ่มเขียวๆอะฮะ นะสมมติว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามานะฮะ มันก็จะเป็นปุ่มเขียวๆนี่ก็นะ เนี่ยมันจะเป็นปุ่มตรงเนี้ยของเพื่อนอาจจะเป็นสีเขียวสีฟ้าก็ว่าไปนะ เดี๋ยวผมเปิดไมค์ก่อน test เสียงนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดี share screen แป๊บนึง share screen เอานี่ดีกว่า share screen นี่ ทุกคนเห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงผมไหม เพื่อนๆเริ่มเข้ามานะฮะตอนนี้ก็13ท่านรอก่อนนะ มีใครได้ยินเสียงผมบ้าง หน้าจอสกรีนชัดเจนไหมฮะ ของทุกคนมันอาจจะเป็นแบบนี้เนาะชัดไหม เดี๋ยวเรามาปิด FX กันก่อนนะฮะ มีใครถือ Forex บ้างยกมือขึ้นซิมาคุยกันหน่อยแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะปิด FX ไปก่อนนะวันนี้ share screen แบบไหนดีวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาแบบ แบบนี้ดีกว่า แชร์แบบนี้แหละ วันนี้มีใครได้ใช้ตัวนี้ไหม ไอ้ sentiment นั่นเนี่ย ได้ใช้ปะ ค่อนข้างดีนะ เมื่อเช้าผม ลองตามไอ้ตัว order bank เนี่ย เมื่อเช้าตามตัวไหนบ้างนะ มี GBP CAD กับ NCAD มีไหม GBP CAD กับ NCAD อ๋อในนี้ไม่มีน่าจะคิดเอาเองนะอันนี้เป็น transaction ของแบงค์นะฮะ Morgan Stanley เนาะแล้วก็ Goldman Sachs อะไรพวกนี้ สำหรับคนที่เป็น member ฟรีนะฮะก็ใช้พวกนี้ได้เลยนะแถบนี้นะฮะ มาดูได้ตัว sentiment นะครับมันจะอัปเดตทุกๆ5นาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะเทรดตามนี้แหละเอาง่ายๆนะมันจะอัปเดตทุก5นาทีเนาะ โอเค ดู EU ก่อน EU EU GU UJ U อ่ะ อีตัวนี้มันจะมีไหมว่าส่วนใหญ่มันจะเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะไอตัวเนี้ย เดี๋ยว pending order กันก่อนมา NZD USD น้องหนู 30% ตัวนี้มันก็เป็น sentiment อ่ะคล้ายๆกับอารมณ์ไอตัวของ Olymp อ่ะ Olymp มันมี sentiment นะ ไอตัวเขาเรียกว่า sentiment อยู่ไหนวะเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอปริมาณวัดการซื้อการขายของภายในแพลตฟอร์มนี้เท่านั้นอ่ะแต่ว่าไอตัวเนี้ย มันวัดได้แค่แพลตฟอร์มเดียวก็คือของ Olymp แต่สู้ไอตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้นี่แบบ10โบกอ่ะ10โบกใหญ่ที่คนเล่นเยอะๆนะแล้วก็มาหารค่าเฉลี่ย average value อ่ะก็จะประมาณนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้แม่น 100% นะทุกคนมันก็ยังมี คลาดเคลื่อนอยู่ UJ ว่าไงวะ EJ นะ time frame ปรับเป็น5นาที ตัวนี้เขาบอกให้เรา sell เลย อ่ะลงน้อยๆมาลงน้อยๆไม่ต้องลงเยอะนะ10 ดอลก่อน แท่งหน้านะแท่งหน้า ดูซิว่ามันจะแม่นอยู่วะ45นะ สองทุ่ม45ขำๆอย่างนั้นไม่ไหนวะ เข้าร่วมได้ที่ไหนครับใครก็ได้บอกที เทรดลาวันเนาะ pending order เดี๋ยว ปิด Forex ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ วันนี้บวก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  พรุ่งนี้หาคู่ใหม่นะฮะ เป็นไงคิดถึงบรรยากาศยามเก่าๆนะฮะ <laughs> คิดถึง ไม่ได้อะไรไลฟ์สดนานละ เดี๋ยวเปลี่ยนแท่งนะ วันนี้จะเล่นเบาๆนะทุกคนไม่ ได้หนักหน่วงเหมือนวันก่อนๆนะไม่ได้หนักหน่วงเหมือนเมื่อก่อนเนาะ ก็คือวันนี้เราเทรดสด ไปไหนวะ <laughs> เทรดสดบินไปแล้วรอบหนึ่งใช่ปะ ตรงไหนเนี่ย อีตัวไหนเนี่ยอีตัวเนี้ย มันก็พอละ พยายามจะไลฟ์สดทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ช่วงนี้ธุรกิจซบเซา <laughs> วันไลฟ์สด เทรดดีกว่า อันนี้เทรด5นาทีนะทุกคนนะนี่ยิงไป5นาทีนะ follow ได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยแต่มันก็ overbought แล้วเนาะมันก็คงจะลงสักแท่ง2แท่ง นะ กันเหนียวหน่อยกันเหนียวแท่งหน้า50นะฮะ เอาสัก15กันเหนียวกันเหนียวถ้าได้ก็ดี จบ โอ้ขึ้นไปละ เดี๋ยว refresh ตัวนี้กัน ก็ยัง62 EU หน้าเข้าเหรอ พวก EU โอ้ ลงไปแล้วนี่ นี่วิธีดูก็ดูตรงนี้นะสมมติเป็นคู่ EU เนาะ เป็นคู่ EU สมมตินะ EU นี่มาดูตรงนี้ EU ดอลลาร์ ตรงนี้มันจะเป็น heat map นะฮะลบ 33% เนาะ ก็เทขายกันจริงแหละเห็นไหม เทขายอยู่แต่ว่าเราเข้าไม่ทันนะแบบนี้ต้องรอซื้อแถวเนี้ยแนวรับ EMA 100 200 ดูไว้เพื่อรู้นะครับตอนนี้เน้นลง EJ เนาะ EJ ไปเลยคู่เงิน E กับ J เป็นบวกไม่สัมพันธ์กันเลยวะแต่ปริมาณซื้อขายทั้งหมดของ10โบรกเนี่ยมันบอกว่า 60% ให้น้ำหนักไปที่ 60% กด sell แต่ว่าใช่ว่ามันจะลงไงเข้าใจไหม ไอ้พวก 37% ที่เหลือมันก็อาจจะมีพวก hedge fund อยู่อะไรเงี้ย ดูเพื่อนๆหน่อยดิ กี่คนละ37ท่านนะ ทันไหมเข้าทันไงทุกคน วันนี้หาเงินกันวันละ300-500 บาทนะครับ อันนี้คู่นี้ลงกันเท่าไหร่ลงกันเยอะไหมจริงๆก็เทรดประมาณสัก15นาทีเนาะเอาละเอาละเอาละ บอสอีกรอบนะฮะตอนนี้บอสอีกรอบอย่าเพิ่งซอยนะฮะไม่ต้องซอยนะเล่นข้ามแท่งเอานะ ไม้แรกนะครับเรา loss นะฮะ ต่อมา <laughs> ดูมา นี่ไม้แรกเรา loss น่าจะเล่นคู่นี้คู่เดียวนะ คิดว่านะ มีไหนละ ราวแรก เทรดราววัน loss นี่แพ้10 ดอลนะ25แล้วนะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวกะว่าเล่นสัก3ตานะ25 40แล้วกันมา สองทุ่ม55นะฮะทุกคน ใครแก้ราว2ได้ก็เลิกเลยก็ได้นะ เทรดราวเท่าไหร่นะ3แล้วเนาะ เอา3กดลงอีกรอบนึง double top นี่ อันนี้ double top ผมใครใช้ตัว Bill William Fractal ได้บ้างตัวเนี้ยตัวลูกศรสามเหลี่ยม เอาไว้ดูการเกิด swing high swing low ได้นะช่วยได้ ถ้าขี้เกียจดูซิกแซกอะถ้าลายตาก็ใช้ตัวนี้เอาละครับโดนลากสามไม้โดนปั่นนะฮะเห็นปะ ตัวนี้ RSI ตอนนี้จะเริ่มจะเป็น JD 3 องค์นะฮะ ตรงนี้เริ่มจะเป็นไดแล้วแบบเนี้ย ไดแล้วเนี่ย ไม่รู้แท่งไหนวะ <laughs> ลงไหม ตรงนี้ก็เป็นหัวไหล่เนาะ เทียบเท่าตรงนี้หัวไหล่แล้วตรงนี้จะเป็นอะไร เป็นเทรน <laughs> ปั่นจัด อยู่ได้ลอยแล้วลอยแล้วริ้วเลยเนี่ย ซิ่วตั้งแต่ตรงนี้นี่ ขึ้นติ๊กติ๊กขึ้นไปขึ้น ใครคิดว่าไม้สามจะลงบ้างหรือว่าจะไปต่อปั่นปั่นปั่น ทำนิวไฮแล้วจ้ะ โดนลากแล้ว <laughs> มาถึงโดนรับน้องนะ นี่ว่าจะเล่นสั้นๆสามไม้นะวันนี้ เตรียมกระสุนไว้ยัง ก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยหลายแท่งเลย10ตัวแท่งนะ แต่ว่าปั่นขนาดนี้มันก็ต้องขายสักแท่งไหมอ่ะ เลขอะไรจะเป็นเลขศูนย์ไหม400ไหมอย่างเงี้ย ต้องเน้นเลขจิตวิทยาละที่ขายสักทีสิพี่ มาตอนนี้ผมขาดทุนประมาณ25 ดอลลาร์นะ ขาดทุนไม่เยอะนะฮะเล่น safe safe <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะไม่ลงเลยเหรอ มันไม่มีการเกิด reject เลยเนาะ แบบว่าทิ้งไส้ ไม่มีการปฏิเสธราคา หรือยังไง โอ้กำลังเทขายมาใน time frame 1 นาที โอ้คู่อย่างนี้เลยเหรอ ปิดไหมปิดแดงไหม ปิดแดงไหมฮะกลืนกินเลยค่ะกลืนกินเลย มาลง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 มาประมาณนี้ได้เนาะหวาดเสียว <laughs> หวาดเสียวก็จะโดนกินตับออเดอร์เนี่ยเดี๋ยวถ้า loss ก็ถ้าสมมุติ loss ก็พรุ่งนี้ก็ยิงยาวแก้แค้นแล้วกัน นี่กะว่ามาสนุกจะไม่สนุกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยสลับปันปลาฉลามได้ไหมเป็นแดงได้ไหม โอ้โห ดู สุดๆ โอเค หยุดเลยนะฮะไม่สนุกแล้ว อ่ะเดี๋ยวคนที่มีทุนอยู่นะฮะพอมีตังสามารถรับแรงกระแทกได้นะฮะ จัดเลยแท่งหน้านะตอนนี้ผมขาดทุนโดยรวมประมาณ อันนี้25แล้วนะ25รวมอันนี้เป็น65นะครับใส่ไป100เพราะว่าผมมีความเชื่อว่า <laughs> มันจะต้องเทขายแท่งหนึ่ง ลอสสามไม้ติดกันแล้วนะ เอาไงเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยกำลังพิมพ์ ดูดิ ดูดิ โอ้โห จะ win ไหมจะ win ไหม จะ win ไหม ปังโอ้ยยัง win อยู่เว้ย <laughs> หยุดเลยแต่ว่าไม้สี่ของผมยัง run ต่อนะฮะ ไม้สี่ run ต่อ เตรียมไม้ซอยเลยค่ะ ห่างมา เทรดราว3แบบฟลุกๆนะครับ นี่ไอพี่คนนี้บอกว่าห่างมาแล้ว จะลงจริงเปล่า เนี่ยอันเนี้ยแบบเนี้ยเรียกว่า rejection เนาะก็หมายความว่า ราคามันปฏิเสธไม่ช้อนซื้อแล้วเทขายลงมา ก็ต้องรอลุ้นอีกแท่งหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆมีอยู่34ท่านนะฮะ ก็มากันเยอะอยู่นะวันนี้ รอลุ้นพร้อมกันนะ จะลงไหมเนี่ย จะลงไหมลูกพี่ ผมรอคุณนานแล้วนะ มีใครคิดว่า จะวินไหม มีคนถ้าจะได้ไม้สามแบบฟุกๆ โอ้เนาะ ไงดีเดีย มันก็แค่นี้เอง มันก็แค่ใกล้ๆนะมันไม่ได้ไกลอะไร รอลุ้นอีกไม้นึงมาลงมาลงมาหน่อย ลงมาหน่อย นิดเดียวเองลูกพี่ เทขายลงมาเถอะ อันนี้ time frame 1 นาทีนะ ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมาอีก ลงมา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  ลงมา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 ลงค้างไว้อยู่งั้น ค้างไว้อยู่งั้น ค้างไว้ โอเค โอ้ยไม่ได้ท่องคาถามานานแล้วเนี่ย โคตรลุ้นเลย พอแล้ววันนี้ กะว่าจะเทรดชิวๆ 3-4 ไม้ไม่ชิวแล้วเนี่ย 4 ไม้ <laughs> ราว 4เนาะ แบบ ได้ตังมาแบบฟลุกๆนะฮะ จากเมื่อเช้า 44 ดอลได้มาเป็น100เทรดราว 4 win นะครับ <laughs> win แบบฟลุกๆ อ่ะ มาอวดกันหน่อย ใครได้กำไรเท่าไหร่ เพื่อนๆ 34 ท่านเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้มีคนอยู่ 34 คนในไลฟ์ พิมพ์มาบอกหน่อยเร็วๆ อัดคลิปอยู่เร็วๆ ตอนเนี้ย <laughs> มาเร็วๆ มาบอกกันกำลังใจ 1,000 บาทครับ เยี่ยวเหนียวเลย ก็จะบอกกับทุกคนว่า เดี๋ยวถ้ามีรอบหน้านะ ก็ เตรียมกระสุนไว้ด้วย เยอะๆเลย สัก 10 ไม้ 20 ไม้ ดีๆ เนี่ย นะครับ 10 ดอล 300 บาท ค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ 10 ดอลค่า มีใครได้เยอะกว่านี้ไหม 500 บาท happy ไหม happy ไหม happy ไหม Win แบบ10 <laughs> วันนี้เอาตรงๆนะ win แบบนี้ผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะเพราะว่ามันบวกตอนสุดท้ายมันไม่ chill อ่ะ มันรู้สึกว่ามันลุ้นอ่ะลุ้นเกินไปหัวใจ GY มันต้องแบบว่าแบบไปไกลๆจากออเดอร์หน่อยอย่างเงี้ยผมว่าเทรดแบบนั้นโอเคมากกว่า วันนี้ก็ เจิมๆนะทุกคนพรุ่งนี้อาจมีเทรดสดอีกนะ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะแต่ถ้าผมมีธุระก็จะบอกทุกคนนะฮะ ถ้ามาไม่ทัน ตอนรอบกลางคืนก็แอบเทรดสดตอน กลางวันนะฮะ อ่ะแล้วก็ของเล่นใหม่นะทุกคน ของเล่นใหม่เนี่ยเห็นไหมที่ผม share screen เนี่ย เห็นที่ผม share screen ไหม เว็บไอ้ TraderTan เนี่ย นะก็เข้ามาได้เลยนะตอนนี้ผมปรับเป็นเมนู sentiment เนี่ยเข้ามาดูได้ ก็ อย่างที่บอกอ่ะใครที่เป็นสมาชิกในเนี้ย ในของเว็บเนี้ย tantrader เนี่ย เข้ามาใช้งานได้เลยนะฮะมาดู จะเทรดเองอะไรเองก็มาดูได้เลย sentiment แต่ว่า indicator พวกนี้ไม่ได้ 100% นะทุกคนมีไว้ให้ดูเฉยๆมีไว้ให้ดูประกอบการตัดสินใจนะฮะ แต่ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยเอาไว้มาดูว่ามันเห็นพ้องต้องกันไหมแค่นั้นเองอย่าง EU เงี้ย EU มันลบ22ใช่ไหมลบ22เราก็มาดู EU ว่าเขาเทขายกันเท่าไหร่ลงจริงไหมอะไรเงี้ย สมมติว่า EU แล้วกันเนาะ ถ้ามันเป็นขาลงอย่างเงี้ยสมมติว่ามันลงอยู่ เงี้ยลงอยู่ลงแล้วอย่างเงี้ยลงแล้วเงี้ย ติดรับพอดีเส้น EMA 100 200เงี้ย แท่งต่อไปหรืออะไรเนี่ยก็ช้อนได้เลยนะช้อนแบบเล่นบายนะครับเพราะว่าเขาเทขายกันมาแล้วไงแต่ถ้าเขาแบบ sentiment กำลังแบบ 60-70 อยู่เลยแต่ว่าราคายังอยู่ข้างบนน่ะราคายังอยู่บนเนี่ย ก็ short ได้เลยนะมันก็ไม่ได้ใช้ยากใช้เย็นเลยนะก็ มาแนะนำนะโอเคครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่มาเทรดสดวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่างมาเทรดสดกันอีกนะฮะ โอ้วันนี้ rejection เลยละสุดยอดเลย นะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฮะที่ผมเทรดสดไปกับเพื่อนๆเนี่ย เป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งการเทรดสดนะฮะก็คือ ผมไม่ได้เทรดสดแบบนี้นานแล้วนะก็เพิ่งมาทำเนาะก็อาจจะมีแบบเนี้ยแทบทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะแต่เสาร์อาทิตย์ไม่เทรดสดนะฮะ ก็จะใช้เครื่องมือแบบ sentiment เข้ามาช่วยนะเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะทักเข้ามาได้เลยนะใน Telegram นะผมก็จะแอดเข้าไปแล้วก็มาพูดคุยแบบนี้เนี่ยมันก็จะสนุกสนุกแบบนี้แหละนะฮะทุกคน ก็ฝากกันไปด้วยนะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม Telegram นะฮะสามารถ ทักเข้ามาได้เลยเนาะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรวิดีโอแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก่อนนะฮะเพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ